หลายคนจะเจอปัญหานะครับกับการหัดเล่นเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่งว่าเราไม่รู้จะฝึกยังไงซ้อมยังไงนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเรียนไปแล้วฝึกไปแล้ว แต่รู้สึกว่าฝีมือตัวเองเนี่ยไม่พัฒนาขึ้นเลยครับวันนี้ผมมาแชร์ไอเดียการหัดเล่นเบสนะครับให้ได้เร็วแล้วก็ได้ประสิทธิภาพด้วยครับกับการฝึกเบสนะครับให้เราฝึกเป็นหัวข้อหัวข้อไปครับแล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้กับหัวข้อนั้นสักประมาณ 15 ถึง 20 นาทีต่อครั้งครับให้เน้นทำความเข้าใจในบทเรียนไปทีละเรื่องทีละเรื่องมากกว่าที่เราจะเรียนหลาย ๆ เรื่องพร้อมกันส่วนเรื่องการแบ่งเวลาซ้อมเนี่ยผมจะใช้สูตรอย่างนี้ครับผมจะซ้อมครั้งละ 45 นาทีนะครับผมโดยจะแบ่งเป็นประมาณ 3-4 ครั้งนะครับต่อวันนะครับแล้วก็มีช่วงพักประมาณ 15 นาทีต่อเซตเพื่อที่จะทำให้การฝึกของเราเนี่ยได้ประโยชน์แล้วตัวเราเองก็ไม่เครียดเกินไปด้วยครับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมก็คืออัดวิดีโอนะครับตั้งแต่วันแรกที่เราฝึกนะครับเวลาเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตัวเราเองเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาลงคอร์สเรียนเบสออนไลน์ของผมได้เลยนะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาเพียงแค่ 3 ใบแดงเท่านั้นเองนะครับโดยในกลุ่มเนี่ยก็มีคลิปให้เรียนมากกว่า 10 คลิปนะครับผมรวมถึงมีแอดมินส่วนตัวนะครับคอยปรึกษาเรื่องของการเล่นนะครับหรือว่าการปรับ sound หรือว่าเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตลอดเลยครับสามารถทักเข้ามาบนรูปภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ